เนื่องด้วยวันที่ 7 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาของกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา เดี๋ยววันนี้นครจะพาไปรู้จักกับทหารอาชีพที่เขาทำเพื่อประชาชนมาโดยตลอดกันค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาของกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาของเรานะคะ เป็นปีที่ 55 แล้วที่ครบรอบนะคะของเข้มรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานคะ
ทุกครั้งที่ได้มายืนที่กองพันนี้นะครับ ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับ
กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาของเราทำงานในรูปแบบไหนบ้างคะ
กองพันนี้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาเสริมสร้างความรักความสามัคคีนะครับ เสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องในพื้นที่
ภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวทางกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาก็ได้จัดชุดเข้าไปปฏิบัติหน้าที่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับเพื่อจะสร้างความเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่กำลังจะต้องปฏิบัติงานในขั้นตอนใดบ้างให้ประชาชนได้ทราบแล้วก็ให้ความร่วมมือการมีส่วนอย่างยิ่งในการสร้างความเข้าใจของเจ้าหน้าที่กับประชาชนในพื้นที่เพื่อให้เกิดสังคมคู่วัฒนธรรมได้ตามแผน
ในฐานะที่เป็นผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาท่านปัจจุบันนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้พันมีความรู้สึกภูมิใจอย่างไรบ้างครับที่ได้ปฏิบัติงานในกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา
แรกๆก็ไม่เข้าใจว่ากองพันนี้คือลักษณะอย่างไรมีความเข้าใจเพียงแค่ว่ามีแค่วงดนตรีพอได้มาสัมผัสในส่วนของงานเราได้มาเรียนรู้ธรรมเนียมวิถีของหน่วยทำให้ทราบว่ากองพันนี้มีความหลากหลายภารกิจนั้นก็ถือว่าสำคัญก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆในอดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะพี่เข้มที่ท่านเป็นพ่อบ้านหลังนี้มาก่อนผมนะครับ
ต้องมีแนวทางที่จะพัฒนาหรือเสริมสร้างกองพันนี้ในอนาคตต่อไปอย่างไรครับ
แนวทางการพัฒนาหน่วยเองเราก็เดินตามในส่วนของยุทธศาสตร์ของหน่วยการสงครามพิเศษทั้ง 4 ประเด็นยุทธศาสตร์รวมถึงในส่วนของแผนงาน 12 เอ็กซเรย์ที่เรามีกรอบงานคลุมทั้งปีอยู่แล้วครับมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้าง 3 สมรรถนะหลักนั่นก็คือความเป็นสมรรถนะในเรื่องความเป็นนักปฏิวัติ2ก็คือสมรรถนะในเรื่องของความเป็นนักผลิตสื่อ3ก็คือในส่วนของสมรรถนะเรื่องของการเป็นนักรณรงค์ด้านการบริการทางจิตวิทยาเวลาที่เรามีโอกาสได้ไปรับใช้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆเราจะได้มีความพร้อมที่สุดในเรื่องของการที่รับใช้พี่น้องประชาชน
ผลงานวิจัยสรุปแล้วว่ากำลังพลมีความสุขอย่างมากในการทำงานที่กองพันแห่งนี้ครับถือว่าเป็นกองพันตัวอย่างของกองทัพบกผมเชื่อว่าการที่ได้สร้างความรับรู้ความเข้าใจและสร้างความสุขให้ประชาชนเป็นหลักครับขอบคุณมากครับ
โอ้ครับครับพี่ครับยินดีครับพี่ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ